สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่มารับชมคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ก็นะคะวันนี้มาตัดหญ้านะคะ ให้กับน้องๆช้างตกงานนะคะเนาะ ทั้งสามเชือกนะทั้งสามชีวิตนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่นะคะเมตตาป้อนผลไม้น้องในทุกๆวันนะคะ เป็นคะแนนให้กับน้องควานนะคะ ได้มีคะแนนส่วนนี้นะคะ มาซื้ออาหารให้กับน้องๆช้างตกงาน ทั้งสามเชือกได้ทานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านจริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตัดแบบเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าสวนหญ้าเรามาตัดไกลมากนะคะเนาะอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะคะ ขับรถเป็นนะคะ เป็นร้อยกิโลนะคะเนาะประมาณ ประมาณแปดสิบกิโลก็ว่าได้นะคะเนาะนี่นะคะ ก็นะคะก็มีนะคะหลานๆนะคะ เลิกเรียนนะคะ มาพอดีนะคะ มาช่วยน้องควานนะคะ ตัดหญ้านะคะ นี่นะคะดูนะคะ ขยันขันแข็งกันทุกคนเลยนะคะ ก็นะคะเนาะน้องควานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาต่อลมหายใจให้กับน้องควานบ้านเสาห้าให้กับพวกเราช่องพลายเสาห้าก็อยากจะฝากทุกๆท่านเข้ามาดูมาชมคลิปวิดีโอหรือน้องควาน เอ่อบ้านเสาห้าได้ไลฟ์สดในทุกๆวันก็ฝากด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ แวะมาเมตตาให้กับน้องๆด้วยนะคะ เป็นคะแนนให้กับน้องควานได้ซื้ออาหารให้กับน้องๆช้างทานนะคะ น้องๆช้างทานวันหนึ่งวันละหนึ่งพัน หนึ่งตันห้าร้อยกิโลนะคะเนาะ นี่นะคะน้องควานก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆ ที่ร่วมด้วยช่วยกันป้อนผลไม้ให้กับน้องควานมีคะแนนซื้อ อาหารให้กับน้องๆช้างทานนะคะเนาะน้องควานตัดหญ้าครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่นิดๆนะคะ นี่นะคะ ตัดหนึ่งครั้งหนึ่งวันละหนึ่งคันรถนะคะ นี่นะคะ
แม่แม่ไอ้มาเพื่อไอ้มาเพื่อไอ้มามาเพื่อไอ้โซโซซัมเน่
นี่นะคะ เป็นการนะคะ ยอเด็กน้อยนะคะ นี่นะคะ โอ้นะคะ ขยันขันแข็งกันจริง ๆนะคะ ก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ เข้ามาดูมาชมคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ คอมเมนต์ให้กับน้องควานบ้านเสาห้าด้วยนะคะ ส่งคอมเมนต์ส่งกำลังใจนะคะ ให้กับน้องควานด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ไม่ดีประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเนาะทุกๆท่านที่เข้ามาชมมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ